อาจารย์คะมีคำถามจากทางบ้าน คนที่เป็นสิวอยู่สามารถทำสวยตัวไหนได้บ้าง
โอเคค่ะ ว่ามาเลย
Thermage ค่ะ
ทำได้ค่ะ Thermage นะคะ เป็นคลื่นวิทยุนะคะ ช่วยในการยกกระชับใบหน้านะคะ แล้วก็มีงานวิจัยนะคะ รองรับออกมาเลยนะคะ ว่า Thermage เนี่ยคลื่นวิทยุเนี่ยค่ะ สามารถที่จะช่วยในการรักษาสิวได้ด้วยค่ะ
Pico ค่ะ
ทำไม่ได้ค่ะ กรณีที่ยังมีสิวเยอะๆอยู่นะคะ ยังทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าการทำ Pico นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดหน้าใสหรือว่าโหมดของการที่รักษาหลุมสิวนะคะ อาจจะไปกระตุ้นสิว comedone หรือว่าสิวที่มองไม่เห็น micro comedone ที่หมอเคยบอกแล้วนะคะ กระตุ้นทำให้มันเห็นขึ้นมาได้นะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าเราไปรักษารอยนะคะ โดยที่เราไม่รักษาสิวเนี่ย เหมือนหมอที่กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าเราเป็นสิวเป็นรอย รักษารอย เป็นสิวเป็นรอย รักษารอย ไม่จบไม่สิ้นสักที เพราะฉะนั้นรักษาสิวก่อนนะคะ
ไอ พี แอล ค่ะ
ไอ พี แอล นะคะ ทำได้ค่ะ ไอ พี แอล นะคะ เป็นคลื่นแสงนะคะ ที่สามารถที่จะช่วยในการรักษารอยดำ รอยแดง แล้วก็ช่วยลดการเกิดสิว เพราะฉะนั้นทำได้ค่ะ ทำเลย
ฉีดหน้าใสค่ะ
ทำไม่ได้ค่ะ ฉีดหน้าใสนะคะ กรณีเป็นสิวเยอะๆๆๆๆๆนะคะ หมออยากให้รักษาสิวก่อนนะคะ เพราะว่าการฉีดหน้าใสอะค่ะ เอ่อ เวลาเรามีสิวนะคะ มันเหมือนมีการติดเชื้ออยู่ใต้ผิวหนัง ถ้าเราไปยิ่งกระตุ้นการฉีดเข้าไปเยอะๆนะคะ มันก็ยิ่งทำให้มีการอักเสบเพิ่มขึ้นมามากขึ้นด้วยค่ะ
ก็ฉีดฟิลเลอร์ค่ะ
ทำไม่ได้ค่ะ คือการฉีดฟิลเลอร์นะคะ เหมือนการเอาสารเข้าไปในผิวหนังของเรานะคะ ซึ่งการที่เราเป็นสิวอยู่นะคะ เรายังมีการติดเชื้ออยู่ นั่นหมายความว่านะคะ เราจะมีโอกาสที่จะติดเชื้อในขยายวงกว้างได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ หมอแนะนำให้รักษาสิวให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยไปฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ยังทำไม่ได้นะ
ฉีดโบท็อกซ์ค่ะ
ทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกกรณีเป็นสิวเยอะยังทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิวนิดเดียวทำได้นะคะ เพราะว่าการฉีดโบท็อกซ์ก็อธิบายเหมือนการฉีดหน้าใสหรือแม้กระทั่งการฉีดฟิลเลอร์นะคะ เรามีการอักเสบ การติดเชื้ออยู่ใต้ผิวหนังอยู่นะคะ การที่เรายิ่งไปทำการฉีดฉีดฉีดอะไรอยู่บนใบหน้าเนี่ยอาจจะเป็นการกระตุ้นทำให้การติดเชื้อมีมากขึ้นได้ค่ะ โอเค หมดแล้วเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ